ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าล็อกองศาเป่าเขมรล่าสุดครับไทยพลิกเกมสหรัฐกลับลำครับสั่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดทันทีเรียกว่าส่งเขมรไปสู่ทางตันครับพร้อมกับอัปเดตชายแดนเดือดเขมรในกับคลั่งแบก RPG นั้นโจทหารไทยเราบริเวณพื้นที่ปราสาทคณาพร้อมกับมีเรื่องเล่าจากในพื้นที่ครับซึ่งเขมรมีการทดสอบปืนใหญ่โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็เริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนอย่างที่ผมเคยทำคลิปเลยนะครับจะไล่เรียงตั้งแต่อัปเดตล่าสุดจนถึงขั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการทูตหรือแม้แต่สถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชายแดนไทยของเราครับแต่ว่าจะเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยต้องพูดถึงกันเลยในบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับกลายเป็นว่าชายแดนจังหวัดสุรินทร์นั้นตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับหวิดที่จะปะทะกันใกล้ปราสาทคณาโดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะว่าทหารเขมรครับยกอาวุธ RPG จ่อใส่ทหารไทยเราในการพูดคุยกันนะและก็กล่าวหาไทยเราว่าลุกล้ำอธิปไตยลุกล้ำดินแดนเขมรพร้อมกับไล่เราออกไปด้วยโดยกลายเป็นว่ารายงานนี้ครับเป็นฝั่งเขมรนะที่มีการถ่ายคลิปออกมาในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับทหารไทยบริเวณพื้นที่ปราสาทคณาครับแล้วก็บอกว่าไทยลุกล้ำแผ่นดินเขมรโดยจุดนี้เนี่ยอยู่บริเวณใกล้กับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับในตำบลแนงมุดหรือว่าเรียกง่ายๆปราสาทคณาที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวว่าเฮ้ยเขมรมายึดปราสาทคณาได้แล้วหรือเปล่าแล้วสถานการณ์ดังกล่าวครับอยู่ในความตึงเครียดถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับเขมรมีอาวุธ RPG เนี่ยเข้าไปจ่อทหารไทยเราแบบที่ว่าตั้งไกลยิงนะครับคือกะจะเหนียวไกลแล้วแหละเหมือนจะมาข่มขู่ไทยเรายังไงอย่างนั้นพร้อมกับผู้เป็นภาษาเขมรนะครับบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทหารไทยอยู่ตรงนั้นทำไมถึงได้ลงมาอยู่ตรงนี้ได้ถามเจตนาของไทยเราว่าลงมาทำไมแล้วก็มีการต่อว่าทหารไทยเรานะครับบอกว่าไอ้คนที่ใส่แว่นดำทำไมมันดูใหญ่โตจังมาอยู่อะไรตรงนี้พรมแดนเองก็อยู่ข้างหลังโน่นอันนี้เขมรบรรยายใส่ไทยเรานะครับก็บอกว่าข้าวของเองเนี่ยทำไมไม่ไว้ฝั่งนั้นและก็เรียกทหารไทยเราเนี่ยมาคุยประจันเผชิญหน้ากันซึ่งก็มีการคุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับเขมรบอกว่าเฮ้ยพรมแดนของเขมรอยู่ตรงนี้นะทหารไทยห้ามลงมาโดยเด็ดขาดซึ่งจุดนั้นเนี่ยเรามีการกางรั้วลวดหนามเอาไว้แล้วโดยท้ายที่สุดนะครับก็มีการคุยกันนะว่าห้ามล้ำเขตแดนของไทยเราไทยเราก็จะไม่ลงไปตรงนั้นเขมรก็ห้ามขึ้นมาตรงนี้ต้องอยู่ในจุดที่ประจันหน้ากันเฉพาะตรงนั้นเลยห้ามล้ำเขตแดนของใครโดยเด็ดขาดก็มีการคุยกันตรงนี้ตกลงกันและก็จับมือก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในบริเวณปราสาทคณาโอ้โหถือว่าเป็นความตึงเครียดนะแล้วท่าทีภาษากายของเขมรครับเรียกว่าไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยโดยเฉพาะการเจรจาเนี่ยมีแต่ฝั่งทหารเขมรที่ตะโกนแบบโอ้โหข่มขู่นะครับในเชิงข่มขู่นะมีเสียงดังมีตะคอกพร้อมกับอาวุธ RPG ซึ่งไทยเราไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเราไปตัวเปล่าอาจจะมีก็ อาวุธประจำกายเนี่ยแค่นั้นแต่เขมรมี RPG แล้วมาจ่อมาตั้งท่ายิงเลยแบบนี้เรียกว่าจะเป็นมิตรกันไม่ได้แล้วนะครับในพื้นที่ปราสาทคณาผมคิดว่าอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ก็ได้ถ้าเกิดมีการประจันหน้ากันอีกรอบนี้เพราะเขมรจะเติมกำลังพร้อมกับทำกระเช้าเนี่ยเริ่มที่จะเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่องในการก่อสร้างต่างๆนานานี่เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณปราสาทคณาครับแต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าจากต่อๆกันมานะครับกับชาวบ้านในพื้นที่แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อมูลยืนยันแบบเป็นทางการนะครับก็ต้องรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นในพื้นที่ช่องระยีนะครับใกล้กับปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์เมื่อคืนนี้ครับมีเสียงระเบิดคล้ายกับเสียงระเบิดนะดังขึ้นประมาณ 4-5 นัดพอมีการตรวจเช็คจากชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเขมรครับทดสอบปืนใหญ่อยู่ข้างล่าง 4-5 นัดเลยแต่ว่าดังมาถึงฝั่งไทยเราครับซึ่งฝั่งไทยเราก็ไม่ได้มีท่าทีตอบโต้นะเพื่อที่จะไม่เปิดเผยตำแหน่งแล้วการทำแบบนี้ของเขมรนะครับหมายความว่ามันจะเพิ่มระดับความตึงเครียดเพราะปัจจุบันนี้ฐานเขมรเองก็เริ่มมีการเติมกำลังอวดไทยกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับคือก็มีแคปชั่นอะไรต่างๆนานาบอกว่ารอแค่คำสั่งเท่านั้นเพราะเขมรตอนนี้มีความพร้อมมากๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นข้อมูลแบบเป็นทางการแต่ว่าเป็นเหมือนมีประเด็นขึ้นมาในพื้นที่นะครับเพราะได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดคาดว่าจะเป็นการทดสอบปืนใหญ่ของเขมร 4-5 นัดที่ดังมาถึงฝั่งไทยเราเนี่ยมันก็เป็นการยั่วยุเรียกความตึงเครียดนะครับจะมาทดสอบปืนใหญ่อะไรในช่วงเวลากลางคืนของเมื่อคืนนี้เป็นสิ่งที่เขมรรู้สึกว่าจะพร้อมมากๆนะครับพร้อมยั่วยุเราตลอดเวลายิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาครับกดดันภาษีกับไทยเราเขมรก็ยิ่งตอกย้ำยั่วยุเราแบบไม่สนอะไรเลยและล่าสุดตอนนี้นะครับอัปเดตจากทางฝั่งกองทัพบกไทยเราก็มีการสั่งทหารทุกระดับชั้นเลยยึดปฏิบัติการ Operation Security ในระดับสูงสุดเลยครับก็คือการงดเผยแพร่ภาพข้อมูลการปฏิบัติการทางทหารย้ำอีกครั้งว่าเป็นระดับสูงสุดนะครับ1เลยเนี่ยห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทโธปกรณ์แผนปฏิบัติวิธีปฏิบัติหรือว่าการเคลื่อนย้ายกำลัง2ครับห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือว่าภาพที่เปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธการเพราะข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความลับแต่เมื่อนำไปรวมข้อมูลกับภาพอื่นๆคลิปอื่นๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นภาพรวมยุทธการที่ฝ่ายเขมรนั้นสามารถใช้ต่อรองหรือว่าโจมตีเราได้ทันทีก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพก็สั่งทหารทุกระดับชั้นแล้วนะครับคืองดเผยแพร่ภาพและก็ข้อมูลปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญเนี่ยถูกนำไปวิเคราะห์ต่อยอดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อแนวชายแดนของไทยเราได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเริ่มดำเนินการนะครับสัญญาณมันก็เริ่มเพิ่มระดับความตึงเครียดมากขึ้นนะซึ่งผมเองก็จะไม่อธิบายเกี่ยวกับทหารไทยเราเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นความปลอดภัยและก็ให้ความร่วมมือกับทางฝั่งกองทัพเพื่อความได้เปรียบของไทยเรานั่นแหละครับแต่จะเป็นการอัปเดตทางฝั่งของเขมรแทนที่ มีอะไรคืบหน้าบ้างมีอะไรยั่วยุไทยเราบ้างแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เรายังทำทันทียังทำตอนนี้นะครับก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและล่าสุดครับเราลากลงมาถึงพื้นที่กองทัพภาคที่2แล้วกับบ้านไทยนิยมหรือว่าช่องเหวตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งฝั่งไทยเราได้ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่นะครับและก็ได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มมาอีก35ตารางเมตรโดยรวมทั้งหมดกับบริเวณช่องเหวครับได้พื้นที่ปลอดภัยมากับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย765ตารางเมตรคิดเป็น 3.38% สามารถตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดลูกระเบิดขว้างนะครับจำนวน7ลูกรวม7รายการและตั้งแต่ที่เราเก็บกู้ทุ่นระเบิดมากับช่องเหวนั้นเราสามารถรวบรวมวัตถุระเบิดทั้งสิ้น50รายการนะครับแยกเป็นลูกระเบิดขว้างเนี่ยจำนวน50ลูกเลยซึ่งเราก็ดำเนินการเก็บกู้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่2ตุลาคมตอนนี้ยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยครับที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดเนี่ย 16,644 ตารางเมตรคิดเป็น 70% เลยและเราเองก็จะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับในการขจัดภัยคุกคามต่างๆของเขมรเพื่อที่จะคืนพื้นที่ความปลอดภัยและก็ความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้ก็เรากำลังเดินหน้าเก็บกู้เลยเพราะอย่าลืมว่าเรายื่นคำขาดไปแล้วนะครับไม่ว่าเขมรจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามแต่เราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมด13พื้นที่รวมถึงปราสาทตาควายนะครับแต่ว่าตอนนี้ไล่ไปตั้งแต่ช่องเหวกันก่อนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเราก็ทำมาตลอดโดยเฉพาะเส้นทางที่เราลาดตระเวนนะครับเรายืนยันว่าปลอดภัย 100% แต่ใดๆมันผุดขึ้นมาได้ยังไงกับทุ่นระเบิดของเขมรก็หมายความว่าเขมรมีการวางใหม่แล้วเรื่องราวนี้แหละครับที่เหมือนกับว่าหักหน้าเขมรตลบหลังเขมรทันทีเพราะรายงานจากนายกรัฐมนตรีของไทยครับคุณอนุทินเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่ามีการคุยกับอันวานายกของมาเลเซียแล้วก็คุยกับทรัมป์หารือเกี่ยวกับเรื่องของภาษีและก็เรื่องของการจัดการเขมรกลายเป็นว่าเข้าทางไทยทันทีครับกลับตาลปัตรกันเลยเพราะในเนื้อหาของการสนทนานั้นได้มีการแจ้งยืนยันว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของไทยเราว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งที่ไทยและก็เขมรนั้นได้ลงนามร่วมกันก็เลยบอกกับไทยเราครับขอให้เร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดเพราะมีความเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของทั้งสองประเทศพร้อมกับสหรัฐอเมริกานั้นได้ฝากฝังมายังอันวาของมาเลเซียนะครับบอกว่าอเมริกาจะไม่นำประเด็นระงับสันติภาพของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยโดยเด็ดขาดที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ชี้แจงออกมาล่าสุดกับทางรัฐบาลไทยของเรานะครับหมายความว่าตอนนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเขมรจากที่ว่าได้เปรียบเนี่ยไทยเราได้เปรียบนะในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะเรายืนยันไปแล้วว่าเราจะเก็บกู้ถ้าเกิดเขมรไม่ยอมมันก็ต้องมีการปะทะกันได้แล้วก็ยังมีการชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ยที่ระบุเรื่องของการหยุดเจรจากับไทยได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่จะมีการคุยโทรศัพท์กับนายกไทยเราดังนั้นข้อมูลนี้แหละครับจึงเป็นข้อมูลล่าสุดและก็เป็นปัจจุบันมากกว่านี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นภาษีนะครับที่ เป็นข่าวดังครึกโครมเลยแต่ว่าตอนนี้กลับตาลปัตรซะแล้วนะครับเขมรจนตรอกจนมุมไปเลยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมติสมช.ของไทยเราในการประชุมนะก็คือการระงับสันติภาพกับเขมรนะไม่ใช่ว่าเราจะไปยกเลิกแล้วฝั่งไทยเราก็เลยบอกให้ทรัมป์เนี่ยจี้ให้เขมรยอมรับผิดขอโทษก่อนซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันนะครับว่าเขมรจะมีท่าทียังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราได้ไฟเขียวแล้วจากทั้งอันวาประธานของอาเซียนและก็สหรัฐอเมริกานะครับมหาอำนาจของโลกมาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้เรียกว่าเลือดทหารขึ้นหน้านะครับบอกว่ารบเถอะแบ่งเขตประเทศกันใหม่ที่บ้านตระกูลฮุนเซนในพนมเปญแม่ถือว่าดูเดือดมากๆนะครับเป็นเสหิอดีตทหารเสือราชินีซึ่งเป็นทีมงานรองนายกนะครับก็ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าสู้กับคนพาลเนี่ยอย่าใช้วิถีของบัณฑิตกัมพูชาสร้างสถานการณ์บิดเบือนหลังจากฐานได้เราเหยียบกับระเบิดแม้ว่าเราจะสูญเสียก็ตามแต่ก็ไม่สำนึกและก็ยังไม่ขอโทษยังใส่ร้ายไทยเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนกลับกลายเป็นว่ายังสร้างสถานการณ์ต่อเนื่องนะครับโดยที่ให้ทหารของตัวเองเนี่ยยิงใส่ทหารไทยแล้วเมื่อทหารไทยเราตอบโต้เนี่ยก็เก็บหลักฐานว่าเราโจมตีก่อนพอทหารเจ็บก็เอาไปใส่ชุดพลเรือนครับแล้วอ้างว่าเราเนี่ยไปเป่าใส่พลเรือนซึ่งวิธีการนี้ของฝั่งฮุนเซนเองครับโดยเรามีภาพหลักฐานชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการตั้งฐานยิงจรวดในหมู่บ้านในชุมชนในกลุ่มประชาชนหรือแม้แต่การใช้โบราณสถานเนี่ยเป็นที่ตั้งอาวุธเพื่อใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์โดยเสหิเองครับยังบอกต่อว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเลิกทำตัวเป็นบัณฑิตผู้ดีสักทีหนึ่งเพราะว่าเรารบกับกองโจรที่มุดใต้กระโปรงของสตรีและก็เด็กและเมื่อมันละเมิดข้อตกลงแบบนี้นะครับก็ถือว่าข้อตกลงไม่มีเมื่อเขมรอยากจะรบเนี่ยก็รบให้รู้กันไปเลยเพราะว่าเราทำดีที่สุดกับเวทีโลกไม่มีการปิ้นป้อนเหมือนกับเขมรลับหลังก็มีการเสริมกำลังเสริมอาวุธหนักที่ทันสมัยตลอดเวลาและก็มีปิดท้ายของเสหินะครับบอกว่ารบเถอะครับการเจรจาครั้งต่อไปเนี่ยกำหนดแบ่งเขตประเทศกันใหม่ที่บ้านตระกูลฮุนเซนในพนมเปญดีไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับของอดีตทหารเสือราชินีหรือว่าด็อกเตอร์หิมาลัยผิวพันธ์ซึ่งเลือดทหารขึ้นหน้านะครับก็อยากจะเป่าเขมรให้ชัดเจนอีกสักรอบหนึ่งโดยเรื่องราวนี้เนี่ยเราคงต้องติดตามและก็ตามกันต่อแบบใกล้ชิดเลยนะครับเพราะเหลี่ยมของฮุนเซนเหลี่ยมของเขมรเนี่ยมันมีเยอะนะครับเป็นจิ้งจอกเฒ่าหลายคนเนี่ยอาจคิดว่าทรัมป์อยู่เหนือฮุนเซนจิ้งจอกเฒ่าก็ได้นะแต่ว่าเปล่าเลยนะครับคือฮุนเซนเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากกว่านั้นอย่าลืมว่าเขมรเล่นบทเหยื่อมามากกว่า40ปีรู้จริตฝรั่งตะวันตกอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับไม่งั้นองค์กรนานาชาติหรือว่าองค์กรการกุศลเนี่ยไม่ไปเปิดบริการที่นั่น 30-40 ปีแน่นอนทั้งเรื่องของเก็บกู้ทุ่นระเบิดเอ่ยช่วยเหลือสิทธิมนุษยชนเอ่ยคือสร้างภาพกันเก่งมากนะครับอะไรที่บีบน้ำตานานาชาติได้เนี่ยฮุนเซนก็รู้บทเล่นบทได้ทุกบทเลยเชี่ยวชาญหรือว่า expert เลยก็ได้สำหรับฝั่งของเขมรเองก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ทางกองทัพบกของเราเนี่ยได้สั่งงดเผยแพร่แล้วนะครับทั้งภาพการทหารคลิปการทหารหรือว่าที่ตั้งเราจะไม่เผยแพร่โดยเด็ดขาดแต่เขมรก็ยังมีการเผยแพร่ออกมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพการดูแผนที่ไม่ว่าจะเป็นการรวมพลรวมกำลังเคลื่อนย้ายกำลังซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดประจันหน้ากันรอบนี้เนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะห้าวและไม่กลัวไทยเราเลยนะไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยไปล้างสมองยังไงนะครับทั้งที่เสียชีวิตไปมากมายครับ 6,000 คนบวกกับเราเนี่ยยึดตาเมืองโทมได้ยึดภูมะเขือได้แต่เขมรก็ยังอยากจะสู้อยากจะปะทะแบบไม่ได้เกรงกลัวไทยเราเลยมารอบนี้ผมว่าไม่ใช่งานเบาแล้วครับเขมรน่าจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีโดยเฉพาะบังเกอร์ของเขาเนี่ยที่รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีนะมุดซ้ายมุดขวามุดหน้ามุดหลังเขมรมุดได้ทุกจุดก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างในสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเราโซนตราดเนี่ยก็บอกว่างดเผยแพร่ภาพถ่ายทางทหารแล้วซึ่งรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ឯងហួងហើយឯងទៅនឹងដៃឯងមកតុកហ្នឹងហើយហ៎ដៃឯងមកតុកហ្នឹងហើយ
ผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ
ចេញមកនិយាយគ្នាមុខអោបើខ្លាំង
ឯងមកឈរទៅនេះ
នេះទល់មុខគ្នា
ผมไม่อยากมีปัญหา
ព្រមដៃឯងមកតុកហ្នឹងហើយ
อยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิม
បញ្ហាឯងយកលួសចូលគេថាបញ្ហា
เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ไม่ต้องเข้ามาอยู่ที่ของคุณผมอยู่ที่ของผม
ចេញមកនិយាយមុខគ្នាមកទល់មុខគ្នាមិនស្រួលនិយាយគ្នា
ជួននិយាយវិញចៃថៃស្ដាប់វាមិនបានផងនេះឯង
อย่ามาทะเลาะกันอย่าให้ปัญหามันใหญ่ไปกว่านี้
นี่มาพี่มาทางนี้พูดได้ไหม มาพูดตรงนี้ได้ไหม
វាហ៊ានមកហើយវាហ៊ានមកវានៅក្នុងលេនថា
អូចេញទល់មុខវាទេ
មិនគៀកពេក
ណោះបេចូលមកបេយកគៀកតាំងពីដើមហើយមកជុងវាលើកបេលើកឡើងឲ្យបេលើកឡើងបេលើកឡើងបេលើកឡើង
ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมหนูนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ព្រាមកជួយ
เนาะ ไม่มีใคร
ខ្ញុំកាន់កាមេរ៉ាខ្ញុំ
ที่เดิมเนาะ เข้าใจไหม พี่ไม่ต้องเอาคนเข้ามาแล้วผมไม่อยากทำร้ายแล้วพี่
ឲ្យវាយករើនេះទៅវិញ
อย่าให้เข้ามาใกล้ลวดหนาม ที่เดิมคนอยู่ที่เดิมนะพี่เอาคนอะไรของพี่ออกไป ไม่ต้องมาพีมาจ่อผมเนาะ ไม่ต้องเอาพีมา
ថតអូតែ
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย เราคุยกันตรงนู้นแล้วรอบนึงนะพี่ ผมบอกไปรอบนึงแล้วว่าถ้าพี่ไม่เข้ามาผมก็จะหยุดที่เดิม ถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหม ถ้าพี่อยู่ที่เดิมผมก็อยู่ที่เดิม ถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหมพี่ ตกลงไหมเราจะอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ที่เดิมนะ
ไม่เข้ามาแล้วนะ
เราอยู่ตรงนี้นะพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกคนผมลูกน้องผมอยู่ข้างใน
ครับครับครับ
อยู่ตรงนี้รวดอยู่ตรงนี้ไม่มีขยับไม่มีขยับแล้ว
ครับ อยู่ตรงนี้ไม่ให้มา
ไม่ไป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 โอเคนะพี่
โอเคโอเค
โอเคนะ
มา
ต่างคนต่างอยู่นะพี่เนาะ
ครับครับครับ
โอเค
ส่งสบายเอาเนี่ย
โอเค
นะ
โอเค
มีเรื่องอะไรพูดนะพี่ผม
โอ้พี่คุยกันพี่
ครับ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 
คุยกันดีๆเนาะ
บ้าครับสบายใจ
ตามนี้นะบอง
บ้าโอเค
โอเคโอเค
นะ
អានេះត្រឹមហ្នឹងមែនទេ
បាទកំណត់ឲ្យត្រឹមនេះ ណាអញ្ចឹង អូខេ
โอเคตรงนี้ตรงนี้
พี่ไม่ให้มานะ
คนไม่ไปไม่ไป
ครับครับครับ
คนผมอยู่ข้างใน
ครับครับ
พี่อยู่
ครับครับ
ข้างในของพี่ไม่ต้องออกมา
អត់មានកិល មកមុខទៅសកម្មភាព អីទៀតទេ
បាន បានបានអូខេ អូខេ
បាទ។
โอเค
អូខេ
โอเคออกคุณเจริญมา
បាទ
បាយបាយ។